ตามเกี่ยวกับโควิดเนี่ย
ค่ะ
ยังหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนภายในประเทศนะครับเก้าสิบคนแล้วก็เป็นการค้นหาเชิงรุกเนี่ยอีกประมาณสักสี่สิบสองคน
ครับ ครับผม
ใช่
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศยี่สิบห้าคน
ครับ
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐบาลใน state quarantine อีกสี่คน
ครับ
นะครับแล้วก็รัฐจัดให้เนี่ยยี่สิบเอ็ดคนล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองได้ออกมาชี้แจงว่ากรณีที่เด็กติดเชื้อโควิดเนี่ย
ครับ
มีอายุเพียงสามเดือน
ก็ติดได้แล้ว
อืม
มีอายุเพียงสามเดือนครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กเบบีเด็กนะตัวเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาสติดโควิดได้
อือฮึ ครับผม
ใช่
ซึ่งเด็กสามเดือนน่ะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับเป็นการติดเชื้อภายในครอบครัว
ครับ อืม
อยู่ที่บางบอน
ครับ
โดยโดยครอบครัวเนี่ยมีสมาชิกห้าคน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนติดเชื้อ
อืม
อืม
แม่อายุสี่สิบ
ครับ
ค่ะ
อายุเท่าพวกเราเนี่ยนะฮะ
ใช่
อะฮะ
ลูกคนโตเนี่ยเจ็ดขวบ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
นะครับลูกคนเล็กเนี่ยสามเดือน
ครับผม
อืม
นะฮะอีกทั้งเป็นพื้นที่ใกล้กับจังหวัดสมุทรสาครคุณดูดีๆ
ครับผม
อืม
เขาไปสอบสวนมาสรุปคือยังไง
คืออย่างนี้เพื่อนของพ่อเนี่ยมาทานหมูกระทะที่บ้านค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยคนที่เป็นเพื่อนเนี่ยเขามีอาการเหมือนจมูกไม่ได้กลิ่น
อืม ครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตรวจพบว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยแจ้งให้ครอบครัวเนี้ยทราบนะว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยผลออกมาคือว่าจำนวน สาม รายทั้ง สาม คนไม่มีอาการ แต่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ จากนั้นเนี่ยก็คือนำนำเข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยก็คือ
ครับ
ติด สาม คน
ฮะ
อือฮึ
ตอนนี้แอปพลิเคชันที่เราควรจะต้องโหลดมีอะไรกันบ้างฮะหมอ
หมอชนะ
หมอชนะ
ชนะ
ไทยชนะ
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 ครับผม
อืม
แต่วันนี้แอปเราชนะคุณโหลดหรือยัง
เอาต้องโหลดอีกแอปเหรอ
อืม มาอีกแอปแล้ว
มาอีกแอปหนึ่ง
และแอปนี้เพื่ออะไรอ่ะ
ฮะเขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยโควิดกลับมาอีกแล้วรอบทำให้หลายคนได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นไอเราชนะก็คือที่เขาจะเยียวยาให้พวกเราไง
เราชนะ อ๋อ
อ๋อ แม่
แต่เอาจริงๆนะ
เออ
น่าโหลดจริง ๆ เลย
พอเถอะถ้ายังมีรายได้อยู่ไม่ต้องไปเอาของเขา
ครับ
เออเออเออ
หรอก
โอเคให้
เออใช่
คือเออ
ผู้มีรายได้น้อย
ใช่ให้คน
เพราะว่า
ไม่ที่ผลกระทบจริงๆดีกว่า
จริงอ๋อเขาไม่ให้มึงอยู่แล้วเพราะเขามีระบบ
ครับ
เอ ไอ ดูเลยว่ารายได้ใครเข้ามีการหมุนเวียนในบัญชีเท่าไหร่มีเงินเก็บเท่าไหร่
อะฮะ อะฮะ
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องโหลดแอปนี้ใหม่ซึ่งไอแอปเราชนะเนี่ยเขาจะเข้าคอรอมอพิจารณาวันที่สิบเก้ามกราคม
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยจะแจกเงินเยียวยาเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท
โอ้ครับผม
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาทแจกเป็นระยะเวลาสองเดือน
ครับ
อืม
แต่สำหรับโครงการเราชนะเนี่ยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะต้องมาลงทะเบียนก่อน
ครับ
อย่างแรกถ้าสมมติคุณจะเอา สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
คุณจะต้องไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่คลังเขากำหนดเอาให้คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม
ครับ
อืม
กำหนดระยะเวลาการลงทะเบียนเนี่ยเร็วที่สุดภายในเดือนมกราคมนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับและผู้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยก็จะสามารถกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในเดือนแรกได้อย่างช้าสุดเนี่ยไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อก็เอาก็ไวนะ
ครับ
เร็ว
อะฮะ
เร็วมากนะ
ต้นเดือนหน้าได้แล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะ
ใช่
อือฮึ
ครอบคลุมเช่นสมมติเราเขาเริ่มจ่ายสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์มันก็จะครอบคลุมอีกสองเดือน
อีกสองเดือนอ่าสองเดือนกุมภามีนา
ครับ อือฮึ
ฮะ
ใช่
ก็สองเดือนเท่านั้นใช่ไหม
ครับผม
ค่ะทีนี้เนี่ยเขาก็จะคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินการบรรเทาทุกข์ในครั้งนี้เนี่ย สามพันห้าร้อย บาทนานสองเดือนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจากมาตรการเราชนะเขาจะแยกเป็นอย่างนี้คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสิบสี่ล้านคนซึ่งก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วด้วยแล้วก็กลุ่มผู้ที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งที่มีการยืนยันใช้สิทธิ์แล้วกว่า
อืม
สิบสามจุดแปด ล้านรายนะคะ
ครับผม
ซึ่งไม่เกิน สิบห้า ล้านรายเนี่ยที่ต้องมาพิจารณาคุณสมบัติกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานี้หรือไม่นะคะและกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่เคยอยู่ในฐานข้อมูลมาก่อนเลยอันนี้ก็ต้องลงทะเบียน
ใช่แล้วนะครับผมส่วนกลุ่มที่จะรับเงินเยียวยาเนี่ยต้องเป็นกลุ่มอาชีพอิสระนะฮะอย่างเกษตรกรนะครับที่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับอาจจะต้องมาลงทะเบียนใหม่แล้วก็ช่วยเหลือพร้อมกันในรอบเดียวนะครับในหลักการที่ก็จะช่วยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเหมือนมาตรการนะครับเราไม่ทิ้งกันก่อนนะครับเช่นกลุ่มแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ไกด์มัคคุเทศก์นั่นเองครับ
นั่นแหละครับอย่างแน่นอนอย่างที่เราบอกว่านั่นคือกลุ่มอาชีพที่แบบควรจะได้รับเออจากไทยชนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ